สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ เราชื่ออะไร
เราชื่อฟู่ฝ้ายอายุเท่าไหร่คะ
<coughs> อายุยี่สิบค่ะ
อ๋อก็เท่ากันเหนื่อยไหมช่วงนี้เหนื่อยไหม
มา
อู้แล้วมี safe zone ของตัวเองหรือยังล่ะฝ้าย
ไม่
วันนี้หนูไปกินข้าวกับใครมา
กินข้าวคนเดียว
แฟนไปไหนอะ
เห็นปะล่ะ
น่ารักขนาดนี้ทำไมแบบยังไม่มีแฟนอ่ะฝ้าย
มีทำไมอะฟู
พระเจ้ามันเป็นไปไม่ได้หรอกฝ้ายจริง
จริงไม่มี
ๆปกติฝ้ายชอบคนแบบไหนคะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้คุยไม่รู้
แบบไม่มีไม่มีสเปคเลยเหรอ
หรอ สูง ร้อยแปดสิบขึ้น
อ๋อ ถ้าเป็นเราอย่างนี้ได้ไหมพอได้ไหม
ยังไม่ได้มาตรฐานที่ตั้งไว้
แต่ว่าเราอยากร้องเพลงจีบฝ้ายนะ
เออ ได้ได้
ปกติ
จะพยายามฟัง
ปกติฝ้ายชอบฟังเพลงอะไรหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวเราร้องให้ฟัง
ไม่ค่อยฟังเพลงด้วยสิ
เดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฝ้ายฟังแล้วกัน
ได้ได้ได้ อ๋อโอเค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 
ค่อยค่อยไป ช้าช้า ไม่ต้องรีบมา ตัวฉันเองจะรีบไป สุดที่สุด สุดที่รัก เธอเหมือนกับแสง ไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกลก็ยังเจอเธอรัก ฉันเห็นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสง ไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจอเธอรัก เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามวิกาล เป็นไปได้ยังอ่ะฝ้ายร้อยแต้มเนี่ยพอเราเราทำแต้มให้ฝ้ายได้กี่แต้มละ
เอาแค่เรื่องเสียงก็พอเรื่องอื่นไม่ได้ เราชอบคนยิ้มหวาน
ใช่เหรอ
ใช่แบบมันมีเสน่ห์อ่ะชอบผู้ชายขี้เขินขี้อาย
จริงเหรอ
เฮ้ยแบบดูลดอายุดี
แต่ว่าเราก็ชอบชอบเหมือนกันนะจริงๆชอบ
ชอบอะไร
ชอบเธออ่ะฝ้าย โอ้
เฮ้ยเราว่าผู้ชายแบบนี้อะมีเสน่ห์เว้ยมันจะทำให้แบบผู้หญิงมีความสุข
จริงเว้ยแต่ว่าความทุกข์มันก็อยู่ที่เรามาตลอดเลยนะเว้ยฝ้าย
ทำไมอ่ะ
บางทีอ่ะ เราก็ทำตัวตลกนี่แหละให้คนอื่นดูอ่ะแต่บางครั้งตัวฟู่เองก็ไม่เคยมีความสุขเลยนะเว้ย
อยากมีความสุขไหมล่ะ ก็เพิ่งมาหัดคุยเองไงมันก็ไปต่อไม่ค่อยเป็น
อ๋อเพิ่งมาขวัดคุยเหรอ
หัดคุย
อ๋อ <laughs> ก็นั่นแหละก็เงาเงาก็มาหานั่งปัดเอา
เขาไม่คุยด้วยไง
ใช่ ใครไม่คุยด้วยค่ะ
อย่างนี้แหละ
เป็นไปไม่ได้เลยเว้ยฝ้ายจริงๆมันเป็นไปไม่ได้อะฝ้าย
เพราะว่าเราปัดไง ก็มันแบบมีแต่อะไรไม่รู้ในแอปเนี่ย
ใช่ไหมมันมีแต่คนแบบอาหวังเนาะ
หน้าเหมือนแกไหม
ฮะแต่ว่าเราเป็นคนอย่างหนึ่งเว้ยสบตาใครนานๆไม่ค่อยจะได้อะฝ้าย
ทำไม
ฝ้ายลองไหม ลองลองลอง
หนึ่งสอง ไปเล่นที่อื่น ไป
แล้วเมื่อไหร่จะนอนเนี่ยมันดึกแล้วนะเนี่ย
ปกตินอนดึกมาก
เฮ้ยพักผ่อนบ้างดี เราไม่ได้เป็นหมอนะเว้ย
พยายามอยู่มันนอนไม่หลับอะทำไงดี
นอนไม่หลับทำไงดีเหรอ เราเราอยากพูดนะเรากลัวแพ้เสียงในหัวเหมือนกันช่วงนี้เราก็นอนไม่หลับเหมือนกันเว้ยฝ้ายจริงเลย เพราะว่า เราอยากนอนกับเธออะฝ้าย เฮ้ยแต่จริงนะอยากอยากให้ฝ้ายพักผ่อนเยอะๆจริง
เป็นอะไรกันอะ
เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นอะไรได้อะแต่เรารู้แค่ว่าหน้าที่ของเราคืออะไรแค่นั้นเองฝ้าย
คืออะไร
คือการที่ทำให้ฝ้ายยิ้มวันนี้ไง เราไม่รู้หรอกว่าวันนี้ฝ้ายจะเหนื่อยหรือไปเจออะไรมาแต่ผลสุดท้ายแล้ววันนี้ฝ้ายยิ้มแล้วก็แบบ complete แล้วเว้ย
อ้อรู้ว่าในฉัน มันไม่พอที่จะคอย
สิบอันดับ ผู้หญิงในโอมิที่น่ารักที่สุดอันดับที่หนึ่ง ฝ้าย เรียน บี ยู น่ารักคิมิโนโตะ ไม่ใช่ฝ้ายเรียนรามคำแหงไง
อย่ายิ้มได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เขินอะ
เธออย่ามองตาเราได้ไหมอ่ะ
ทำไมอะ
พอดีว่าเราเราตาเขอ่ะ แม่ แม่หนูเจอรักแท้
แต่งเลย
ไอ้ เฮียเพื่อน กูไม่กล้ากดเพื่อนไอ้เหี้ยกูแต่ถ้ากูโทรไปแล้วแล้วเขาแล้วเขาจะบอกว่าแบบอุ้ยเราปัดหนีเขาทำไมอ่ะ เพื่อนพร้อมยัง เพื่อนกลัวเพื่อนฮัลโหลครับ
ทิวเมอร์
ฝ้ายฝ้ายได้ยินเสียงเราไหม อ๋อ เราก็ไม่ได้ยินเสียงฝ้ายเอา เป็นว่า เราขอโทษนะเว้ย ที่เรา พิมพ์เอ้ยที่เรา กดผิด
กว่าจะคืนดอกไม้ที่ร่วงโรยราต้อง
ขอให้เธอ
รักที่มันดูเก่า เรายังจำได้ดีในความทรงจำสีเทาๆ
ยิ้มได้ก่อนนอน ทุกวันนะ เพื่อนดูดิ ไม่เป็นไรเลยมันเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้ว
ก็คล้ายกับ
ไม่มี YouTube อ่ะแต่ก็ขอให้คนดูเยอะๆนะ ไว้เจอกันชาติหน้า see you แฮ่แฮ่หยอก ไว้เจอกันบ๊ายบาย ฝากฝันดีทุกคนด้วยคุณฟู่
ถ้าได้ยินเสียงที่เธอนั้นบอกคำว่ารักกัน รู้ว่าวันหนึ่งฉันจะลืมว่าฉันเคยรักเธอยังไงรู้ว่าวันหนึ่งใจของฉันจะลืมว่าเรา